เอาละค่ะ ไปช่วยกันนะคะ เป็นเรื่องของผลกระทบโควิด แต่ว่าในมิติของคนพิการกันบ้างท่านผู้ชมคะกลุ่มคนพิการนะคะในนามคนพิการแห่งประเทศไทยนะคะออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งหามาตรการป้องกันโควิด -19 นะคะรวมทั้งหามาตรการช่วยเหลือคนพิการให้เข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมด้วยนะคะซึ่งในขณะนี้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในสังกัดของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เร่งหามาตรการดูแลคนพิการนะคะในการป้องกันไวรัสโควิด -19 โดยมีการสำรวจนะคะแล้วก็ไปตรวจเยี่ยมคนพิการที่ประสบปัญหาทางสังคมร่วมกับ ทางเครือข่ายด้วย ติดตามรายงานจากผู้สื่อข่าวของเราค่ะ คุณปานิสาเขื่อนแก้วภากูลค่ะ
เอาใจใส่เป็นพิเศษหน่อยนะ จริงๆเพราะว่า ทุกวันนี้เขาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็ แย่แล้วอะรู้สึกแย่แล้วแบบ แล้วเขาจริงๆไม่มีใครอยากไปโรงพยาบาลนะ ถึงไม่พิการก็ไม่มีใครอยากไปโรงพยาบาล ถ้าไม่สุดจริงๆ ถ้าไม่ เป็นมากจริงก็ยอม ทนอยู่ที่บ้านกินยาหมอตรงหมอตีอะไรก็ว่าไปแต่เราไปอ่ะ แล้วเราไม่มีป้องกันอ่ะ คือ เปอร์เซ็นต์ติดเชื้อเราเยอะมาก เนี่ยเราอยากให้ ทาง รัฐบาลเนาะ ลองคิดดูแล้วลอง ดูว่าจะช่วยเรายังไงโดยเฉพาะมาแจก แมสให้เรา หรือว่า มีหมอเยี่ยมที่บ้าน ใช่ เราก็ไม่ต้องไป ติดเชื้ออะไรเงี้ย
นางสาวสาวลักษณ์พวงเงิน
ทุกวันเขาไม่ค่อยใช้เราไม่ค่อยชอบล้างมือ
คนพิการที่นั่งรถวีลแชร์มากว่า 30 ปี เธอร่วมสะท้อนปัญหาในนามตัวแทนของคนพิการ
ใช่
ถึงกรณีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนพิการในขณะนี้ ทั้งการเดินทางไปทำงาน และไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล
ได้ค่ะ
เนื่องจากคนพิการมีภูมิต้านทานน้อย
แบ่งปัน
จึงมีความเสี่ยงสูงกว่าคนอื่นในสังคม อีกทั้งการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพทุกรูปแบบเป็นไปได้ยาก เพราะความจำกัดของร่างกาย และรายได้ที่จะจัดซื้อหน้ากากอนามัย หรือเจลแอลกอฮอล์ที่ค่อนข้างขาดแคลนในขณะนี้ แม้ภาครัฐจะแก้ไขปัญหาโดยการแจกหน้ากากอนามัย หรือจำหน่ายในราคาไม่แพง แต่คนพิการไม่ได้รับโอกาส เพราะไม่สามารถไปต่อคิวที่ค่อนข้างยาว จึงอยากให้รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญ เร่งหามาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ด้านนางสาวอนิราธินนท์รองอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.เปิดเผยว่าจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดและส่งผลกระทบในวงกว้าง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเล็งเห็นความสำคัญและเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการให้บริการและดูแลคนพิการซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางและมีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆได้ง่ายพก.จึงได้ออกมาตรการระยะเร่งด่วนรวมทั้งแผนรองรับสถานการณ์วิกฤตไวรัสโควิด -19 ในการเยียวยาคนพิการที่ได้รับผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและด้านสุขภาพรวมทั้งทำสื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การป้องกันไวรัสโควิด -19 ให้คนพิการทุกประเภทและประชาชนจิตอาสาได้มีความรู้ความเข้าใจ ล่าสุดรองอธิบดีพก.ลงพื้นที่ชุมชนคลองนาหมอนคลอง 12 เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเพื่อเยี่ยมคนพิการที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงและนำถุงยังชีพพร้อมแนะนำวิธีการใช้หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องให้กับครอบครัวคนพิการเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 ซึ่งเป็นหนึ่งในมาตรการของพก.
โควิด -19 เนี่ย ก็จะเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุ คือเสี่ยงมากเสี่ยงมากกว่ากลุ่มอื่นนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นผู้สูงอายุด้วยพิการสูงอายุด้วยก็เลยต้องลงมาเป็นพิเศษนะคะ ในเรื่องมาดูแลว่ามีความรู้ในการ ป้องกันบ้างไหม แม้ว่าจะไม่ได้ออกจาก ครอบครัวหรือว่าไม่ได้ออกไปไหนเนี่ย แต่วันหนึ่งถ้าต้องออกไปข้างนอกเนี่ย การเดินทางหรือว่าการไปรับบริการต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการป้องกัน
คือเราตัวเราเองอาสาสมัครต้องดูแลตัวเองก่อนให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็กินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็ล้างมือทุกครั้งที่สัมผัสกับผู้ป่วยหรือแม้แต่ก่อนจะสัมผัสผู้ป่วยเราก็ต้องล้างมือเราต้องใช้เจลล้างมือก่อน พอล้างมือเสร็จแล้ว เราดูแลเขาเสร็จเราก็ต้องกลับไปล้างมือ แล้วก็ทุกอย่างถ้าเหมือนกับทวารทั้งห้าที่เปิดถ้าเราไม่เอาเชื้อโรคเข้าไปแม้แต่แคะหูน้ำมูกจมูก เนี่ยคือการให้ความรู้จากกรม
เฉพาะที่ชุมชนคลองนาหมอนมีประชากรทั้งหมดกว่า 300 คน
ถ้าอย่างนั้นเห็นว่าอยู่อย่างเงี้ย แล้วเส้นมันยึด
มีกลุ่มเสี่ยงเป็นคนพิการประมาณ
แล้วเล็บมันก็จะไปติด
16 คน ผู้สูงอายุกว่า 100 คน ปานิสาเขื่อนแก้วพากูล ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมครับผลกระทบของโควิด -19 นะคะก็ไปยังหลายกลุ่มด้วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มพี่น้องคนพิการของเราก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยทีเดียวค่ะเราจะมาพูดคุยกับ2ท่านที่เกี่ยวข้องนะคะท่านแรกนะก็คือคุณสบะมานิตอินพิมพ์นะคะนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิและเป็นผู้แทนของคนพิการด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ส่วนท่านที่2นะคะก็คือท่านณัฐอรอินดีศรีนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สวัสดีค่ะนะคะต้องถามทางพี่สบาก่อนว่าผลกระทบจากโควิด
สวัสดีค่ะ
-19 ตอนนี้พี่น้องคนพิการเราเป็นยังไงบ้าง
เรียนว่าจริงๆแล้วเรื่องติดเชื้อไวรัสเนี่ยมันเป็นเรื่องภาพรวมทุกคนมีสิทธิ์ติดเท่ากัน
ค่ะ ใช่
เพียงแต่ว่าคนพิการเนี่ยมีร่างกายที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เราแยกเป็นสองวงกลมสองวงนะครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเสี่ยงน้อย
ค่ะ
คนพิการเนี่ยอยู่กลุ่มเสี่ยงมาก
เพราะอะไรบ้าง
เพราะว่ามีร่างกายที่ด้อยกว่าบางท่านอาจจะมีสุขภาพที่แย่ กว่าเช่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงบางท่านอาจจะต้องเจาะคอเพื่อช่วยหายใจกลุ่มคนเหล่านี้เป็นกลุ่มเสี่ยงรวมถึง
ค่ะ คือไม่พร้อมด้วยสุขภาพร่างกายใช่ไหม
ใช่สุขภาพร่างกายที่เราต้องดูแลมากมากกว่า
ค่ะ
คือในภาวะปกติเนี่ยเราต้องดูแลมากกว่าอยู่แล้วครับ
ใช่
แต่ว่ายิ่งช่วงเวลาที่มีไวรัสเยอะๆมีประเด็นแบบนี้ก็ยิ่งต้องเพิ่มความระวังระมัดระวังเพิ่มขึ้นตอนนี้มีเครือข่ายส่งเสียงสะท้อนมาให้เราด้วยเช่นกันว่าอย่างเช่นการรับรู้ข่าวสารก็เป็นประเด็น
อ๋อค่ะ
เรื่องใหญ่มากคือหมายความว่าอย่างเช่นสมมติว่าผมมีปัญหาเรื่องการได้ยิน ขนาดพวกเราที่ได้ยินปกติดีเนี่ยเราก็ยังมีปัญหาเลยว่าเราจะฟังข่าวที่ไหนอะไรยังไงเพื่อให้ได้ความรู้ที่แท้จริงครับ
แล้วข่าวก็เยอะซะด้วยนะฮะ <laughs> ใช่
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องประเด็นด้วยเพราะฉะนั้นก็คือแท้จริงแล้วมันก็เป็นประเด็นรอบด้านเพียงแต่ว่าเราเป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากกว่า
ค่ะ
คนทั่วไปที่หาหน้ากากยากเราหายากกว่า
อ๋อ
คือหมายความว่าเรามีปัญหาเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
บางครอบครัวอาจจะไม่มีศักยภาพที่จะออกไปเดินทางด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นภาครัฐก็ต้องรุกเข้าไปหาเขา ครับ
พอพูดถึงภาครัฐก็ต้องรุกเข้าไปหากลุ่มพี่น้องคนพิการ
ครับ
ต้องเรียนถามทางท่านผู้เชี่ยวชาญณัฐอรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทางกรมพก.ของเราเนี่ยมีมาตรการในการช่วยดูแลคนพิการให้ ปลอดภัยจากโควิด -19 ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตพิการนะคะซึ่งเราสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ท่านรัฐมนตรีท่านจุติไกรฤกษ์ก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้นะคะทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะกลุ่มคนพิการ ได้บอกแล้วว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะด้วยสภาพร่างกายที่พิการนะคะด้วยสภาพความเป็นอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยในมาตรการตรงนี้ทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการก็ไม่นิ่งนอนใจเรามีมาตรการต่างๆนะคะ ทั้งในส่วนที่เป็นคนพิการที่อยู่ในความดูแลของเรา
ค่ะ
เรามี สถานคุ้มครอง และพัฒนาศักยภาพคนพิการนะคะ13 แห่ง แล้วก็มีศูนย์พัฒนาอาชีพนะคะและศักยภาพคนพิการเนี่ยดังนั้นในการดูแลตรงนี้กลุ่มเป้าหมายภายในของเรา 4,000 เกือบ 5,000 คนเนี่ยเราก็ได้มีมาตรการในการดูแลตรงนี้อย่างเข้มข้น เช่น ในการดูแลในศูนย์สถานเนี่ยเราต้องมีการ ดูแลผู้รับก็คือต้องมีการวัดไข้นะคะแล้วก็ให้พี่เลี้ยงเนี่ยได้มีส่วนในการดูแลผู้รับในสถานตรงนี้
อืม
มีการถ้าผู้รับจะต้องไปโรงพยาบาล
ค่ะ
นะคะเราจะต้อง รถรับส่งเนี่ยเมื่อไปแล้วเนี่ยเราต้องกลับมาฆ่าเชื้อนะคะแล้ว
อืม
ผู้รับ บริการของเราถ้ามีไข้เราต้องคัดแยก ไว้ใน อาคารที่เหมาะสมนะคะหรือว่าในส่วนของ
ค่ะ
ผู้ที่จะมาบริจาคในสถานของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในจุดที่เรากำหนดนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่มารับบริจาคอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นส่วนที่เราเป็นมาตรการของเราภายในนะคะส่วน ผู้รับ ส่วนคนพิการที่เราดูแล2 ล้านกว่าคนที่เราจดทะเบียนคนพิการก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เราให้ ความ ดูแลตลอดนะคะดังนั้นเนี่ย คนพิการแต่ละประเภทความพิการเนี่ยการรับรู้ข่าวสารเนี่ยต่างกันอย่างเช่นผู้พิการทางการได้ยินเนี่ย
เราแก้ปัญหาให้เขายังไงคะ
ก็เราจะต้องทำสื่อที่เหมาะสมกับเขานะคะในการที่จะ
สื่อที่ว่านี่คือสื่ออะไรคะ
สื่อประชาสัมพันธ์ด้านต่างๆเช่นสื่อทางการประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับหรือสื่อทางทีวีอะไรประมาณนี้ค่ะที่คนพิการสามารถเข้าถึงได้ทุกประเภทความพิการตรงนี้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีมาตรการ
อืม อืม
เช่นเราบอกว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยมันหายากนะคะแม้แต่พวกเราเนี่ยก็ยังหายากนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเรามีโครงการที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการก็คือโครงการอาสา ผลิตหน้ากากอนามัยนะคะที่ดูแลทุกกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะคนพิการเนี่ยเราก็มีการผลิตเพื่อที่จะ
แล้วเราจัดแจกยังไงคะ
เราก็จะจัดแจกอย่างเช่นว่าในศูนย์สถานเราก็ผลิตนะคะผลิตแล้วก็เราก็แจกให้กับผู้รับของเราก่อนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็ส่วนประชาชนคนพิการทั่วไปเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการแจกถ้าในแจกในส่วนของ
อือฮึ
ถ้ามีในส่วนของอพม เรามีอพมซึ่งเราอบรมนะคะทั่วประเทศจังหวัดละ300คนเราเรียกว่าเราอบรมอพมกคืออาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคง นะคะของมนุษย์เนี่ย ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคนพิการ300คนต่อจังหวัดเนี่ยเราสามารถที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้อพมกเหล่านี้ลงเยี่ยมบ้านนะคะจะเห็นว่า ลงเยี่ยมบ้านแล้วก็จะพบ ผู้พิการเนี่ยก็สามารถนำไปแจกได้ นะคะเราก็ทำการเยี่ยมบ้านนะคะแล้วก็ให้ความรู้เติมความรู้ให้กับอพมกเหล่านี้ได้ไปให้ความรู้กับคนพิการที่ลงไปเยี่ยมพร้อมกับนำหน้ากากเหล่านี้ไปแจกให้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะเป็นยังไงบ้างครับพี่ซาบะพอฟังแนวทางทั้งดูแลคนพิการที่อยู่ในหน่วยงานของพม.อันนี้คงไม่มีปัญหาแ
ค่ะ
ครับ
ต่ถ้าเกิดเป็นคนพิการที่อยู่กับพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
วิธีการที่ทางกรมพก.ทำเนี่ยอยากให้เสริมเพิ่มอะไรไหมคะ
ผมคิดว่าแนวทางที่กรมพก.ทำเนี่ยถือว่า ดีแล้วแต่ว่าที่จะเพิ่มก็คือว่าเรายังมีกลุ่มคนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษอาจจะไม่ได้อยู่ในการลงทะเบียน
อือฮึ อืมเข้าใจ
ซึ่งคนเหล่านี้เราก็ไม่สามารถทิ้งได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
อืม
คนที่ยากจนมากๆเข้าถึงไม่สามารถเข้าถึงสื่อได้
ค่ะ
ในทุกรูปแบบก็คงต้องเป็นนโยบายเชิงลึกที่ต้องลงพื้นที่ผมเชื่อมั่นว่าเครือข่ายพก.มีมาก
อืม มีมากค่ะ
ทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถทำได้ไม่ยากครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปให้ความรู้
อือฮึ
ให้สิ่งที่จำเป็นเช่นหน้ากากซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ค่ะ
ก็เราอยากให้เกิดคือภาษาผมเนี่ยก็คือเราอยากเห็นนโยบายเชิงลึก ให้
เชิงลึก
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 และเชิงรุก
ใช่ทั้งสองอย่างใช่ลงพื้นที่
ลึกและรุกด้วยนะลึกแต่ไม่ลุกก็ไม่ถึงนะฮะรุกแต่ไม่ลึกก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าที่ควรใช่ไหมฮะต้องเอา
ใช่ ลงพื้นที่ ใช่ ลงพื้นที่
ใช่ค่ะใช่
ให้คุ้มค่านะ
ใช่ใช่ใช่
อยากได้ทั้งสองอย่าง
อยากได้สองอย่างเลยครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากเรามีโอกาสที่น้อยกว่า
ก็เข้าใจเห็นใจ
เรื่อง การเดินทางโน่นนี่นั่นการรับรู้ข่าวสารทั้งมวล
ใช่ใช่ ค่ะ
กับคนพิการทุกประเภทเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษครับ
ค่ะยังคนทำงานเองมีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะคุณณัฐอร
ครับ
ถ้าในส่วนของกรมส่งเสริมและพัฒนา
อืม
คุณภาพชีวิตคนพิการเรามีมาตรการนะคะที่จะดูแลเจ้าหน้าที่ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคัดกรองก่อนเข้าตึกนะคะก่อนเข้าทำงานเนี่ย
อือฮึ
อืม
เราก็จะมีการคัดกรองแล้วก็ มีเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ เราทำหน้ากากเนี่ยผลิตที่ชั้นหนึ่งของพกเนี่ย ให้เจ้าหน้าที่มาทำด้วยแล้วก็ไปใช้เพราะว่าเราประสบปัญหาหาหน้ากากไม่ได้เหมือนกันนะคะ
กำลังนึกห่วงอยู่นะคะว่าถ้าเกิดสมมุติคนพิการประมาณสัก2
ค่ะ
ล้านคนได้อะนะฮะหน้ากากเนี่ยจะถึงมือพี่น้องคนพิการได้สัก
ค่ะ
นั่นสิ
เท่าไหร่ยังไงเพราะว่าที่ทำกันนะที่ฉันมีโอกาสสัมภาษณ์ท่านรัฐมนตรี
นั่นสิ
ค่ะ
จุติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ครับ
ทราบว่าทำกันหลายวันเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
มีในหลายจุดแต่ว่า ถ้าเทียบกับปริมาณคนรับทั้งหมดคือเรารู้ว่าคงไม่ใช่แต่กระทรวงพม.ที่จะแจกนะฮะก็คงจะมีสาธารณสุขมีหน่วยงานอื่นๆที่จะแจกแต่ต้องอย่าลืมว่ามันก็มีทั้งแบบใช้ทีเดียวทิ้งแล้วก็มีใช้ซักด้วยนะฮะแต่ก็ยังห่วงอยู่ว่าพอไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงเรื่องหน้ากากเนี่ยขอ
อ๋อ
ค่ะ
แชร์ด้วยนิดนึง
เชิญค่ะ
เมื่อวานก็พยายามไปซื้อหน้ากาก
ได้ไหม
ที่ร้านขายยา ไม่มีครับ
อื
อันนี้อยากจะสะท้อนถึงภาครัฐด้วยเช่นกันคือมันเป็นเรื่องส่วนรวมมันเป็นเรื่องกลางที่คนทุกคนถูกผลกระทบแน่นอน
ม ค่ะ ค่ะ อืม
เรารู้อยู่แล้วละว่าการใช้หน้ากากเนี่ยเราต้องใช้เท่าที่จำเป็น
ใช่ค่ะ
นะเพื่อให้ไม่หน้ากากขาดตลาดแต่ว่า วันเราเดินไป เราเข็นรถไปที่ร้านขายยาที่ใกล้
เข็นรถไปก็ยากแล้วนะ
ค่ะ
ไปใกล้ใกล้ปุ๊บก็ไม่มีหน้ากากแล้ว
อืม อืม
ครับนี่คือความเป็นจริงก็ หน้ากากขาดตลาดเป็นเรื่องจริง ที่เราต้องผมอยากเห็นนโยบายเชิงรุก
ค่ะ ค่ะ
จากรัฐบาล
เพราะว่าต่อให้ทางกระทรวงพมมันทำหน้ากากกันขยายเวลา
ใช่ครับ
มากกว่านี้ก็ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
ไม่พอค่ะนะคะเพราะว่า
นะ ค่ะ
ที่กระทรวงทำเนี่ยประมาณ5 วันนะคะวันที่
ได้ไปเท่าไหร่แล้วคะ
ได้ไปประมาณสัก 7,000 ชิ้น
โอ้โห5 วันได้ 7,000 ชิ้น
กับคนพิการ 20,000ไอ้ 2
เฉพาะคนพิการ
<laughs> ใช่ค่ะ
ล้าน
ไม่ต้องไปเผื่อคนไม่พิการนะคนพิการก็ไม่พอแล้วนะ
ค่ะ เพราะของที่พกทำเนี่ยเราจะทำไปถึงเดือนมีนาคมคือสิ้นเดือนนี้แล้วก็อาจจะขยายไปตามสถานการณ์ว่าคลี่คลายไหมก็วันวันหนึ่งเราก็ทำเราผลิตจากศูนย์ด้วยจากสถานด้วยเนี่ยเราผลิตได้ประมาณวันละ1,000
อืม อือฮึ
ชิ้นไม่พอนะคะ
ครับ
ไม่พอที่จะใช้เพราะว่า
อือฮึ
อย่างที่เราคำนวณกันอยู่เนี่ยว่า คนหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องมีหน้ากากสัก3 ชิ้นหน้ากากผ้านะคะ
เผื่อซักเวียนนะคะอืม
คือใช้ซักแล้วก็สำรองอันนี้คือตามหลักตรงนี้นะคะ
อ่า ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย กำลังผลิตเราก็อาจจะไม่พอนะคะแต่ว่าก็พยายามที่จะ
อือฮึ
ส่งเสริมนะคะส่งเสริม ให้กับองค์กรคนพิการได้มีส่วนช่วยในการตรงนี้
ผลิตอืม
ถ้าองค์กรคนพิการเข้ามาส่วนร่วมช่วยกันผลิตตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปดูแลคนพิการที่ อยู่ในส่วนต่างจังหวัดด้วยเพราะมีองค์กรคนพิการกระจายไปทั่วประเทศที่เขาจะสามารถผลิตได้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมไม่ใช่แค่หน้ากากนะที่ยังขาดแคลนกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือนะ
ค่ะ
ใช่
สเปรย์ฆ่าเชื้อต่างๆเพราะบางคนอาจจะคิดว่าเอาละถ้าเป็นพี่น้องคนพิการที่จะออกไปเจอคนแปลกหน้าคนประชาชนทั่วไปก็คงเป็นส่วนหนึ่งแต่สำหรับคนที่เขาอยู่กับบ้านเนี่ย เขาก็ยังอยากได้เจลอะไรที่มีการป้องกันได้นะฮะเพราะหน้ากากอาจจะไม่เท่าไหร่แต่เจลก็คงต้องมี
ค่ะ
ถึงขั้นแจกสบู่เป็นก้อนๆก็คงไม่ไหวกันนะฮะมีข้อเสนออะไรไหมพี่สบะที่ได้พูดคุยกันกับพี่น้องคนพิการเรา
คือ เรียน เรียนว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยจากการพูดคุยเนี่ยคือเรา พูดในภาพรวมอย่างนี้ครับคนพิการที่แข็งแรง
อ่า
คนที่รับรู้ข่าวสารคนที่มีศักยภาพที่สูง
ค่ะ
พอตัวเนี่ย ไม่น่าห่วงก็เหมือนคนทั่วไปครับแต่ว่าเราห่วงคนที่ลำบากมาก
ใช่ ค่ะ อืม
เช่นคนป่วยที่นอนติดเตียง
ค่ะ
ถึงแม้นอนติดเตียงเนี่ยจะไม่สามารถไม่ออกเดินทางไม่มีการเสี่ยงถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าผู้ช่วยของเขา
ออกไป
ก็ออกไป
ใช่
เจอใช
ข้างนอก เห็นไห่มครับ ความรู้เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ความรู้องค์ความรู้ของทั้งผู้ช่วยคน
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ดูแลเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็ต้องช่วยให้คนดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่นี้ผมมองถึงคนที่ลำบากมากๆเช่น คุณตาที่อายุมากๆแล้วนะหูตาฝ้าฟางเดินเหินไม่คล่องจะดูแลตัวเองอย่างไร
อืม
อืม
คือไม่มัน
ค่ะ
คนมีกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราห่วงที่สุด คือเราได้ยินข่าวมาตลอดว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็คืออัตราการตายสูงสุดก็คือคนที่สูงอายุถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลเราต้องดูแลอย่างเต็มที่กลุ่มเสี่ยงที่สุด
ค่ะ
ครับ
และอย่างหนึ่งที่ห่วงกันมากนะท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดเข้าสู่ระยะที่3นะฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เรามีมาตรการที่เข้มข้นเพิ่มขึ้นอีกไหม
ใช่
อย่างทางพก.เราเองมีการพูดคุยกันในกรมไหมคะว่าถ้าเกิดโควิดเข้าสู่ระยะ3เราจะมีมาตรการเพิ่มมากกว่าที่ทำอยู่อะไรได้บ้างเพราะอย่างกระทรวงศึกษาธิการเขาก็บอกแล้วนะถ้ารุนแรงมากเปิดเรียนเขาจะเลื่อนเลยตอนนี้
ครับ
ค่ะ
เขาก็ปรับเป็นสอนออนไลน์กันแล้วนะนี่คือของกระทรวงศึกษาธิการแต่ถ้าเกิดเป็นของพม.ดิฉันไม่แน่ใจนะฮะว่า
ค่ะ
ระดับรัฐมนตรีอธิบดีมีการแลกเปลี่ยนคุยกันบ้างไหมว่า
อ๋อ ก็
ทำอะไรกันต่อดี
มีค่ะ
ฮะ
เมื่อเช้าเราก็ประชุมกรมกันเรื่องมาตรการตรงนี้ว่า
ดี
ดี
เราจะออก
ค่ะ
ดีมาก
มาตรการไงเช่นการทำงานที่บ้านเราจะแบ่งกลุ่มข้าราชการยังไงในการทำงานที่บ้านก็คุยมาตรการตรงนี้แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยท่านอธิบดีก็ไปประชุมที่กระทรวงเพื่อหามาตรการตรงนี้คือเราต้องเร่งรีบ
งั้นดิฉันต้องสัมภาษณ์พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ในส่วนตรงนี้ซึ่งมาตรการของเราเนี่ย
นะ
คิดว่าเราสามารถที่จะช่วยข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของเราได้ตรงนี้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า
ค่ะ
พวกเราเนี่ยที่คนทำงานเนี่ยต้องตระหนักตรงนี้ด้วยเราก็เห็นใจข้าราชการพนักงานราชการหรือเจ้าหน้าที่ของเราที่
ค่ะ
เขาสัมผัสกับเชื้อโรคตรงนี้ตรงไหนเราก็ไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นช่วงเดินทางเนาะ ก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะคะก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะติดเชื้อ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คิดว่ามาตรการที่เรากำลังจะทำตรงนี้เช่นการทำงานที่บ้านเนี่ยก็มีส่วนที่จะช่วยพวกเราได้ในการป้องกันตรงนี้นะคะ
ค่ะอยากจะฝากท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ทุกๆหน่วยงานนะฮะทั้งภาครัฐและเอกชนลอง คุยกันประชุมกันดูนะคะว่าหากยังคงระบาดต่อไปโควิด -19 หรือว่าเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นไประยะ3นะฮะเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะเตรียมพร้อมไว้ก่อนจะได้เตรียมทั้งคนเตรียมทั้งระบบเตรียมทั้งเนื้องานเพื่อเอากลับไปทำที่บ้านหรือเตรียมทั้งของต่างๆนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันอย่างสื่อมวลชนเราทำงานทุกวันอยู่แล้วนะฮะแล้วเราเองก็จะติดตามความคืบหน้าของทางกระทรวงพม.อีกครั้งหนึ่งว่ามาตรการที่วางไว้มีอะไรจะได้บอกกล่าวกันนะฮะแล้วก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะที่ได้มาสะท้อนปัญหาพี่น้องคนพิการที่ชมอยู่ใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนยังไงนี่ติดต่อไปสายด่วนอะไรได้บ้างคะท่านผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ 1300ค่ะ
1300 บอกได้เลยนะฮะท่านอยู่ที่ไหนอำเภออะไรตำบลอะไรนะฮะแล้วก็ขาดแคลนมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเขาจะได้ให้อพม.ใช่ไหมฮะท่าน
00 ได้ค่ะค่ะ ค่ะอพมค่ะ
อพม.ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงรีบเข้าไปช่วยเหลือนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่าง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ